สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะราคาหลักหมื่นกันนะคะ ซื้อไปใช้งานกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกไปตลาดค้าขายก็ไปกันได้ทุกๆงานเลยนะคะทุกท่าน คันนี้เป็น Mazda Fighter ค่ะ รถกระบะปี 04 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องดีไม่ไอไม่ดันค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ภายในสภาพตามรูปนะคะ มีร่องรอยริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะคะ รถมือสองขายตามสภาพค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะครัชซีสวยค่ะ รถสีบางๆนะคะ สีสันรอบคันก็จะมีริ้วรอยบ้างอะไรบ้างตามกาลเวลาค่ะ แม็กครบชุดนะคะ ราคา 85,000 บาทค่ะทุกท่าน โดยรวมแล้วนะคะ ซื้อไปไม่ต้องเก็บงานอะไรนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ สนใจเข้ารับชมตัวจริงทดลองขับก่อนอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ โทรสายตรงเข้าไปได้เลย นัดหมายกันโดยตรง ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองเพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ